ล่าก็ให้กำลังใจด้วย หายไวๆนะลีโอ หมดสภาพเลยลูก ภาษาไทยวันละคำ ศาลาสอง พนักงานจับงูจับ มาหาก่อน เออจับจับพนักงานจับงูอ้าอ้า โอเค อุ้ย สวยสวย ต่อเยอะมาก ใครนั่นน่ะไอ้โคล่า ใครเราซันนี่ กระต่ายหนีอีกแล้วค่ะทุกคนจ้าโคล่า stop อ่านั่นเลอะเสื้อหมามีเลย นี่ไง ขุดตรงนี้นี่เอง นี่ นี่อะไร นี่อะไร <laughs> บริษัทกันรับกับรับรับกำจัดกระต่าย เข้าไปแล้วค่ะ เอาที่จับปลามาจับกระต่าย เออ ไปแล้วไป พอแล้ว โอเค
Mehr Schlangen wie hier.
ไหนอยู่ไหนแล้วลูก เราเจองูค่ะทุกคน โคล่าระวังลูก พอสิ อ๋อนี่ไง โคล่าไหน
Lass doch.
นี่ค่ะทุกคน งูเซอร์เบียนะคะ โคล่าไหน เฮ้ย เจองูด้วยค่ะ ชลังไงแต่ยานอสบอกว่ามันไม่มีพิษนะคะ เชื่อได้หรือเปล่านี่ หลัวเราเนี่ย เชื่อได้ไหมเนี่ย อ้าวนี่ไง นี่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  ตายแล้ว ลูกๆเราจะปลอดภัยไหมเนี่ย
Bah.
อย่าคุกดอก
Oh, Babyschlange, die kann noch gar nicht beißen. Die hat noch keine Zähne.
ฮันนี่ spinnst du
Mhm.
เขาบอกว่างูที่เซอร์เบียไม่มีชนิดที่มีพิษนะคะ เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
Oh, Serbien-Schlange.
Ich love Serbien ja Schlange ja
Guckst du.
มาได้ไงนี่ Honey, komm, nimm und schmeiß weg, komm. ฮัลโหล <laughs> พนักงานจับงูจับ มาหาก่อนสิ
Wo ist sie?
อยู่ไหน นั่นไปแล้วมัวแต่ไปหาอุปกรณ์มา
Na ja. Wo ist sie?
Mach mal den Hocker hoch. Maggie, geh weg, du.
อ้าว
Au.
ตายแล้ว งูหาย
Hm,
งูหายค่ะ ตายแล้วเขาจะกัดลูกเราไหมเนี่ย อันนี้คงมารู้ป่ะครับ Ich habe Angst, dass die meine Kinder beißt.
Ah, ba, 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 ba.
ไหนไหนจับจับเร็วๆจับงูโคล่าไหน
Hat die
โคล่าไหนนะมึง
Wo ist sie? Ist da?
เออจับจับทางงานจับงูอ้าอ้าอ้านี่ไอ้ผัวบ้าดิ มึงไปเลย เอาไปทิ้งฝั่งนู้นเลยไป เฮ้ย
Die Daphne, die mag kleine Schlange.
Wer mag keine Schlange? เอาไปทิ้งฮันนี่ไปไปเดี๋ยวมันฉกไม่เอาย่าน
Sie mag Schlangen.
แกบอกว่าที่เซอร์เบียไม่มีงูมีพิษนะคะ
Wo ist sie?
ดูสมาชิกเราสะรู้สะเทนอย่างแรง
Ja.
อ้าฮันนี่อีเราเย่ ผัว
Babyschlange.
ผัวนี่ก็เอาไปทิ้ง
Cola.
ไป นี่ดูสิดูสิ
Ja, wo soll ich es jetzt hin tun? Vergraben oder was?
Vergraben, du kannst sie nicht vergraben. อ่าปัญหาคือจะเอางูไปทิ้งไว้ที่ไหน เอาเอา เราไปปลูกกันค่ะ แช่ไว้นะคะสามวัน เดี๋ยวเราไปลงดินกันค่ะ ผักแพวหรือผักไผ่ หรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า หรือเรียกว่าต้นผักชีเวียดนามค่ะ หากใครมีกระถางใบใหญ่ๆก็จัดไปเลยนะคะ อันนี้อุ้มปลูก เอาไว้ เป็นกระถางสำหรับประดับในบ้านเฉยๆนะคะ ต้นนี้พี่กล่อมให้มาค่ะ บ้านนางเยอะมากๆเลยเดี๋ยว ก่อนหิมะจะมานะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะไปขุดเอาอีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่บ้านพี่กล่อมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเราตัดสินใจพาลีโอนะคะ ไปหาหมอนะ เพราะว่า เมื่อวานนะคะน้อง มี เอ่อเหมือน อ้วกออกมานะคะ เป็นเมือกสีขาวๆค่ะแล้ววันนี้ก็ยัง ไม่กินอะไรเลยดังนั้นนะคะ อุ้มก็เลยบอกยานอสว่าเราต้องพาลูกไปหาหมอค่ะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองกันเลย
Tor aufmachen.
โอเค ไป เปิดประตู โคล่ามาฉีดวัคซีนประจำปีด้วย ลีโอ ไปแล้วค่ะ ไป หมออีกแล้ว ลีโออ่อนเพลีย คุณหมอเลยต้องให้น้ำเกลือประมาณ สี่สิบห้า นาที โคล่าได้ยินเสียงนะคะ แอบมาให้กำลังใจลีโอค่ะ อยู่ห้องข้างๆ ภาษาไทยวันละคำ วันนี้คำว่า ศาลาสองค่ะ เขียนเหมือนภาษาไทยเลย เสร็จแล้ว โอเคบาปีปิดปิดปิด ไปค่ะ อ่า มาถึงบ้านแล้วอ่ะ คุณล่า คุณล่าก็ไปโดนฉีดตูดมานะคะ แม็กกี้ แม็กกี้มาดูซิว่าลุงลีโอเป็นอะไร มาลูกมาออกมา ออกมาเลยอ่ะดักก่อน ไอ้ ลี โอ
Je nach der Pumpe, wenn die angemacht hat,
ออกมาลูก ออกมาโคลา
dann ist eine tolle Sache im Kühlschrank.
ลักกี้ก็มาให้กำลังใจลีโอด้วย อืมกำลังใจเยอะเนาะ โคล่าก็ให้กำลังใจด้วย หายไวๆนะลีโอ <laughs> หมดสภาพเลยลูกของเรา ดูดิลูก อุ้ย โอ้ยสภาพ ขี้ตรงขี้ตานะคะ เดี๋ยว ให้ลูกหายดีก่อนนะลูกเนาะ สู้ๆ เลือดของลีโอนะคะ ไม่มีเชื้อโรคแต่อย่างใดค่ะ แต่ ไตมีปัญหานะคะ ดังนั้นคุณหมอก็ ฉีดตูด พรุ่งนี้ก็ไปฉีดนะคะ ฉีดประมาณ สี่ วัน แล้วก็ คุณหมอให้ยาเป็นขวดมานะคะ น้องก็ต้องกินให้หมดขวดค่ะ ถุงนี้นะคะเป็นถุงขนมของโคล่านะคะ เวลาเรา พาโคล่าออกนอกสถานที่นะ หรือบางทีก็ ในบ้านนี่แหละค่ะ เวลาจะ ให้รางวัลโคล่านะคะ ก็อยู่ในถุงนี้เลย อุ้มก็จะ ซื้อมาเติมเติมไว้นะคะ มีแบบ สองสาม ชนิดอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามาปนๆด้วยกันนะคะ เวลา น้องกินนะคะ จะได้มีรสชาติแบบหลากหลายรสชาติ อุ้มก็จะเติมแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเราให้โคล่า กินขนมมากน้อยขนาดไหนนะคะ บางที ถุงนี้ก็อยู่เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้โคล่าอ้วนมากต้องลดความอ้วนค่ะ ช่วงเมนูเข้าครัววันนี้นะคะ ขอเสนอเมนู chili con carne นะคะ หรืออ่านว่า chili con carne ก็ได้ค่ะ มันเป็นภาษาสเปนนะคะ ซึ่งแปลว่าพริกกับเนื้อง่ายๆนั่นเองนะคะ เป็นอาหาร ต้นกำเนิดของชาวเม็กซิกันนะคะ เป็นสูตรเผ็ดที่มีพริกนะคะ เป็นหลักเลย มีเนื้อสัตว์นะคะ ส่วนมากเขาจะใช้เนื้อนะ แต่เราไม่ทานเนื้อนะคะ เราก็ใช้ เนื้อหมูแทนค่ะ มีซอสมะเขือเทศและพระเอกของเราก็คือถั่วแดงนั่นเองนะคะ เป็นส่วนประกอบเนาะ จริงๆแล้วการทำ chili con carne เนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ เราใส่เนื้อ เมล็ดถั่วแดง ผงปาปริก้าลงไปตุ๋นประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึง สองชั่วโมงนะคะ แค่นี้ก็รับประทานได้แล้ว แต่ยาโนชอบบอกว่าอุ้มทำแล้วมันเผ็ด แถมไม่หอมเหมือนที่ซื้อเขาค่ะทุกคนเราก็เลยนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นชนิดซองแบบนี้เลยค่ะ ในซองเขาก็จะเขียนบอกว่าปริมาณเนื้อสัตว์กี่กรัม ถั่วแดงกี่กรัม แล้วก็ใส่น้ำไปกี่ มิลลิลิตร นะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็รอให้มันเดือดปุ๊ดๆอย่างนี้นะ จนมันออกแนวขลุกขลิกนิดนึงก็รับประทานกับข้าวสวยสลัดนะคะ รสชาติที่ออกมาก็จะแบบเป็นเผ็ดๆติดปลายลิ้นนิดนึง หอม หอมเมล็ดถั่วแดง หอมผงปาปริก้า ซึ่งถือได้ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยใช้ได้ทีเดียวเลยค่ะ
เราจะไปเก็บลูกแพรนะคะ ลูก ลูกผิ <laughs> ไม่ใช่ ลูกแพรนะคะ อุ้มเรียกผิด เดี๋ยวมีพี่ๆบอกว่าอุ้มเรียกผิดนะ เรียกว่าลูกแพรนะคะ ไปกันค่ะ ไปลูกไปค่ะ โอ้ยติด กับเอ็มเรเทครับไม่เลยมาแล้วค่ะ
Evo sam. Ajde kola, ajde sunce moje. Sunce moje.
Um, das ist
Aha,
Huh?
aha, da stavim to na stolu.
Okay. Okay, ich hier.
E, ti tamo. Ti ali
Pa i, idem ja, ja i krušku hoće da bere.
Ja, ide krušku, dobro.
Drusko. Tri, tri, tri.
Dobro.
Tidak.
Idi kod, idi kod Imreta. Kola, idi kod Imreta.
Ajde. Ajde. Aus
Vidi.
Thailand, Thailand.
Aha, Thailand.
Ja.
A,
Ne.
tako i u Srbiju imaju.
Ne, ne, ma Serbia? Ima?
Aha, u Se- Srbiju ima, aha.
Ja. Ja, oi.
Da, zato gledam otkud ona to nabavila.
เอาหิ้วมาจากไทยแลนด์แดนสยาม
Ko je Kola. Ko? Kola.
Ja. A ti lovi. A ti lovi.
เออ Dida, Ada? Dobro, ne dobro. Dobro. Dida. Ui.
E, taj je dobar.
Aj. Aj, nan. Jej!
<laughs> Uspelo je.
Ja. สวย Nan, kaputt.
Evo je.
Evo. Ej.
<laughs> O, dva komada.
Ovako. อันนี้ต้นเตี้ยไอ้อ่ะโอเค อุ้ย สวยสวย นี่งำงำงำ
Ima jedna gore.
Ja, ui.
Aha, baš lepa je.
Ui, super.
Aha.
Mm.
<laughs>
Dobro.
Hvala, jesi otišla? Jeli? A?
Ok, hvala lepo.
Nema čemu, drugi put.
Bravo.
Zdravo. Kažem ja, Janoš nešto radi, kažem, nije to Janoš sa kolicima.
Malo ne.
Janoš,
Pa da, ja.
radiš!